สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ Welsh Open ปี 2024 นะครับ รอบคัดเลือกแข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม ผลแข่งประจำวันที่ 26 มกราคม 2567 มีดังนี้ครับ มาเริ่มกันที่คู่ช่วงหัวค่ำร็อบบี้วิลเลียมพบกับเผิงยี่สง ผลแข่งเป็นร็อบบี้วิลเลียมเอาชนะไป 4-0 เฟรม แซนเดอร์สันแลมพบกับใบพัดสิริภาพรหรือใบพัดศรีราชา ผลแข่งเป็นแซนเดอร์สันแลมเอาชนะไป 4-0 เฟรม หลงเจอห่วงพบกับแอนดี้ลี ผลแข่งเป็นหลงจือห่วง เอาชนะไป 4-1 เฟรม จอร์แดนบราวน์พบกับลู่เหาเทียน ผลแข่งเป็นจอร์แดนบราวน์นะครับที่เอาชนะไป 4-3 เฟรม เสือบึ้งมาร์โกฟูพบกับสจวตบิงแฮม ผลแข่งเป็นเสือบึ้งมาร์โกฟูเอาชนะไป 4-1 เฟรม อดัมดัฟฟี่พบกับโฉเยลง ผลแข่งเป็นอดัมดัฟฟี่เอาชนะไป 4-0 เฟรม นพพลแสนคำหรือหมูปากน้ำพบกับฮิมานชูเจน คู่นี้เพิ่งเจอกันมาเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับในรายการ World Open 2024 รายการนี้มาเจอกันอีกครับ เป็นทางหมูนพพลแสนคำนะครับที่ย้ำแค้นเข้าไปอีก เอาชนะไป 4-1 เฟรม เซียวโกตงพบกับแอชลีย์ฮูกิน ผลแข่งเป็นเซียวโกตงครับเอาชนะไป 4-3 เฟรม แอรอนฮิลพบกับแอนทอนคาซาคอฟ ผลแข่งเป็นแอรอนฮิลเอาชนะไป 4-0 เฟรม เลียมผู้เลนพบกับรีเบคก้าเคนนาผลแข่งเป็นเลียมผู้เลนเอาชนะไป 4-0 เฟรม โอลิเวอร์ไลน์พบกับไมเคิลไวท์ผลแข่งเป็นโอลิเวอร์ไลน์เอาชนะไป 4-3 เฟรม แมทธิวเซลพบกับแซมเคลกี้ผลแข่งเป็นแมทธิวเซลเอาชนะไป 4-3 เฟรม ไรอันเดย์พบกับมอสตาฟาดอแกม ผลแข่งเป็นไรอันเดย์เบียดเอาชนะไป 4-3 เฟรม ริกกี้วอร์เดนพบกับแอนดี้ฮิลผลแข่งเป็นริกกี้วอร์เดนเอาชนะไป 4-2 เฟรม สจวตคาริงตันพบกับลีแอนอีแวนผลแข่งเป็นสจวตคาริงตันเอาชนะไป 4-2 เฟรม เด็กโหดสแตมมูดี้พบกับชอนโอซิลิแวนผลแข่งเป็นสแตมมูดี้เอาชนะไป 4-2 เฟรม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับผลแข่งประจำวันที่ 26 มกราคม 2567 ต่อไปเป็นตารางแข่งประจำวันที่ 27 มกราคม 2567 เริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 17:00 น.เป็นต้นไปนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 รอรี่ทอร์พบกับมาไหหลง แจ็คโจนพบกับหลิวฮงยู แอนดรูว์ฮิกกิมสันพบกับจิงจือหาว โจเพอร์รี่พบกับฟางเฉินยี่ ยูเรียนบอยโกพบกับสิงห์ชาดา โดมินิกเดลพบกับจิมมี่ไวท์ ซิดนีย์วิลสันพบกับหุยเจ๋อ โจคอนเนอร์พบกับฉีซือ เจมส์เคฮิลพบกับจิมมี่คลาร์ก เดวิดลินลี่พบกับวิกเตอร์ซาคิด ไรอันโทมัสสันพบกับมาร์ตินออโดเนล ทอมฟอร์ดพบกับเบนวูลาสตัน เดวิดกิลเบิร์ตพบกับเคนโดเฮอร์ตี้ ดีแลนเอมิลี่พบกับเฟอร์กัสโอไบรอัน แซ็กซัวตี้พบกับมาร์คจอย